ทำไมเราต้องรับประทานอาหารตามกรุ๊ปเลือด การรับประทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดเป็นแนวทางที่ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานแล้ว ว่าช่วยรักษาโรคภูมิแพ้ต่างๆได้อย่างแม่นยำ โดยดร.ปีเตอร์ ดีอาดาโม ผู้ที่ได้รับรางวัลแพทย์ธรรมชาติบำบัดยอดเยี่ยมจากสหรัฐอเมริกา ปีค.ศ. 1990 ได้อธิบายไว้ในหนังสือ Eat Right for Your Type โดยเขาเชื่อว่าเลือดแต่ละกรุ๊ปมีสารเคมีในเลือดที่แตกต่างกัน ซึ่งจากความแตกต่างของสารเคมีในเลือดนี่เอง จึงทำให้เลือดแต่ละกรุ๊ปมีความสามารถในการย่อยต่างกันถ้าสามารถย่อยได้หมดร่างกายก็จะนำสารอาหารไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าย่อยไม่หมดก็จะตกค้างอยู่ในร่างกายและเน่าเสีย เมื่อถูกดูดซึมกลับไปอีกครั้งก็จะทำให้ร่างกายป่วยง่ายขึ้น คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่ากรุ๊ปเลือดที่ได้ชื่อว่าเป็นกรุ๊ปเลือดที่พัฒนามาจากกรุ๊ป O ก็คือกรุ๊ป A นั่นเอง เพราะคนกรุ๊ปเลือด A เป็นกลุ่มที่พัฒนามาจากคนกรุ๊ปเลือด O นั่นก็คือเมื่อหมดยุคล่าสัตว์ก็เริ่มตั้งถิ่นฐาน และรู้จักการเพาะปลูกพืช กินผักผลไม้เป็นอาหารหลักแทนเนื้อสัตว์ลักษณะเด่นของคนกลุ่มนี้จะตรงข้ามกับคนกรุ๊ปเลือด O คือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารมีความเป็นกรดต่ำ หากกินอาหารประเภทเนื้อโดยเฉพาะเนื้อแดงเข้าไปมากๆ จะทำให้ย่อยยาก จึงไม่เหมาะกับอาหารประเภทเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่น ไส้กรอก แฮม กุนเชียง นมเนย ไข่ก็จัดเป็นอาหารที่กินได้เป็นครั้งคราว ซึ่งอาจเลี่ยงมาเป็นนมถั่วเหลืองแทน คุณผู้ชมคะในบุคคลที่มีเลือดกรุ๊ปเดียวกันนั้น จะมีรหัสข้อมูลทางพันธุกรรมของบรรพบุรุษที่ใกล้เคียงกันแฝงมาด้วย ซึ่งเราสามารถจำแนกลักษณะเด่นของแต่ละกลุ่มได้ดังนี้ คนเลือดกรุ๊ป O เป็นกลุ่มที่เกิดก่อน หรือเรียกว่ายุคต้น ลักษณะเด่นคือระบบย่อยอาหารจะย่อยพวกเนื้อสัตว์ได้ดี แต่ย่อยพวกธัญพืชโดยเฉพาะข้าวสาลี ไข่ และนมได้ไม่ดี คนเลือดกรุ๊ป A เป็นกลุ่มที่ย้ายถิ่นฐานมาจากเมดิเตอร์เรเนียน วิวัฒนาการช่วงดังกล่าวมีการบริโภคพืชเป็นหลัก ระบบย่อยอาหารไม่เหมาะต่อการบริโภคเนื้อสัตว์ รวมทั้งไข่และนมก็ย่อยได้ไม่ดีเช่นกัน คนเลือดกรุ๊ป B เป็นกลุ่มที่มีลักษณะเด่นในเรื่องระบบย่อยอาหารแบบสมดุล สามารถย่อยได้ดีทั้งผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ ไข่ นม และผัก ควรบริโภคกึ่งกลางได้ทั้งผักและเนื้อสัตว์ คนเลือดกรุ๊ป AB เป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นมาหลังสุด มีคุณสมบัติแฝงมาทั้งของกรุ๊ป A และกรุ๊ป B แต่มีแนวโน้มใกล้กับกรุ๊ป A มากกว่า คือไม่เหมาะสำหรับการบริโภคเนื้อสัตว์ปริมาณมากๆ แต่ยังย่อยผลิตภัณฑ์นมได้ดี